ไง
อ๋องั้นก็ไม่โดนดิคนอื่นก็โดนดิ
คนที่เปลี่ยนจะไม่โดน
คนที่เปลี่ยนไม่โดนโอเคไหม
มีข้อยกเว้น
ใช่เรามีอุปกรณ์อยู่
นี่อุปกรณ์มาแล้วอะไรอีกว้าย
นี่ อันนี้โฟมล้างหน้า เรามีโฟมล้างหน้าให้คุณด้วย
อันนี้โฟมล้างหน้าอย่างดีนะคะ
ใช่เพียงช้อนชาเดียวครับผม
เพียงช้อนชาเดียวค่ะ
หน้าคุณจะเหี่ยวไป10 ปี
สิวฝ้าที่คุณไปว้าย สิวฝ้าที่คุณไปอยู่จะหลุดหมดเลยนะคะ
ครับผม
แม้แต่กลิ่นคาวปลาที่ติดจานด้วย
ขอโทษทีนะครับที่เมื่อกี้ที่มาช้าพอดีมีเรื่องครับผม
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ไปสักมาเห็นไหม
อุ้ยสักอะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ตัวเจ
เจี๊ยบไง รับสุดอะ ไม่ใช่หมา
ทำไมความรักของเราหมาต้องหอนด้วยอ่ะ
ครับผมนี่อันนี้ไม่ใช่แผลนะครับเป็นทางรถไฟครับผม
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
เราจะได้เดินทางสายยาวไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่มีขาดจากกันแต่ตอนนี้เพชรบุรีน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ถนนขาด
ถนนขาดไปไม่ได้
นะครับ นะ
ไปไม่ได้ก็แนะนำตัวก่อนละกันนะคะชื่อ ดาวค่ะน้องดาว
ดาวอะไรครับ
นะคะดาวซินโดรม
อ๋อนึกว่าดาวไถ
ไม่ใช่
ดาวซินโดรมใช่ไหมครับ
ดาวซินโดรม
ชื่อพี่
พี่เจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบครับตบมือพี่เจี๊ยบหน่อยแล้ว
สวยทำอะไรก็เก่งก็มาโชว์พรีเซนต์ให้เป็นดาวนะคะ
อ่ะ ใครไม่ได้เปลี่ยนชุด ยกมือ
ยกมือค่ะ
อุ๊ย
พี่ป๊อปเต็มเลยนะ
จะพอวะเนี่ย ขอกระป๋องใหญ่หน่อยได้ป่ะ
พี่ป๊อปน้องเขาไม่ได้เปลี่ยนชุดเยอะเลยนะ
เฮ้ยลืม
แป้งพอหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวครับคุณเจี๊ยบผมมีของมาฝากคุณด้วย
อะไรอ่ะเต็งซื้ออะไรมาฝากเขาอ่ะ
ไหนๆเราก็จะมีอะไรกันแล้ว ผมมีของกำนัลมาฝากคุณด้วย
เดี๋ยวก็เป็นข่าวอย่างฟิล์มกับแอนดี้บุ๊กหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเป็นของแทนใจ
แต่เจี๊ยบไม่ท้องนะเจี๊ยบไม่มีมดลูก
ขอมอบให้คุณอ้าวอย่า ไม่มีมดลูกอ่ะเนี่ยกูคิดว่าฉอแล้ว มาหันหลังมาเดี๋ยวจะใส่ให้
อปฏิปัจจโยอปฏิเขเทนาจุปากิทาปฏิ
อ่ะเสร็จแล้วไปเฝ้าหน้าบ้าน อ๋อนึกอ๋อสร้อยใช่ไหมโอเคอ่ะโอเค
ออย ของมั่น
ของมั่นนะครับของมั่น
ไว้ก่อน
โอเคครับ
ทำไมเมื่อกี้สวมสร้อยคอพระสวดเป็นมัตตสั่งเลยล่ะ
อ่ะต่อมา
แกล้งเลยพี่ป๊อปน้องเขาไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บก่อน
นับ ครับนับ เอาคนหนึ่งครับ
แล้วให้เขานับทำไมล่ะ
ใช่ครับ ก็ไม่รู้ มันเป็นการสุ่มไง
เป็นการสุ่มใช่ไหม
อันนี้ใส่เสื้อใครครับ
こんなこといいな。
เสื้อใครครับ ถอดเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวสูตรพี่เขาจะเปื้อนค่ะคุณน้องขา
เดี๋ยวสูตรพี่เขาจะเปื้อนค่ะ
みんなみんなみんな叶えてくれる不思議な
เฮ้ยรู้สึกเย็นๆขาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถุงเท้ากูหายไปไหนวะ ไม่กลัวเสื้อตัวนี้เปื้อนเหรอคะ
น้องขาน้องถอดเถอะค่ะ ขา
พี่ไม่มองก็ได้
อย่าเลย
เดี๋ยว แค่นี้ยังไม่มันครับผมมีคนที่เต้นมันกว่านี้อีก
ใช่ได้มา
ถ้าน้องเห็นแล้วน้องจะชอบเขามากเลยสไตล์การเต้นเขานี่แบบ
ถ้าน้องไม่อยากโดนแกล้งด้วยการเอาแป้งโรยที่ตัวน้องต้องเต้นตามเขาให้ได้
โอเค
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวจะให้เขาออกมาสาธิตการเต้นโอเค
ถ้าเธอเต้นได้พี่จะให้เธอไปนั่งถ้าเธอเต้นไม่ได้เธอก็ออกจากงานนี้ไป
ออกจากงานนี้ไปเลยเหรอ
ออกจากงานนี้ไปเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
ให้เขาอยู่เถอะ
แล้วหนูไปไว้ตรงไหนล่ะ
ฮะไม่เป็นไรเอาไว้งามเนี่ย อันนี้เอาเวลาจะใช้งานก็สะบัด
บ้าไม่ใช่เห็บใช่หมัดนะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนิดนึงก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ชื่อเกษดารัตน์ชัยเวชนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกดจบจากสถาบันมศรีปทุมบางเขนค่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไรมันเกาะหัวเธอ
เนื้อแนบเนื้อ
ตัวอะไรมันเกาะหัวเธอ
ชื่อน้องเกดค่ะ
น้องเก๋
เกดค่ะลูกเกด
เกตค่ะ
อ๋อลูกเกดครับผม
อ๋อลูกเกด ขาเนียนเนาะ น้องต้องถอดถุงน่องออกสิ